วันนี้เราจะมา reaction สัปเหร่อกับคนที่ดูแล้วนะคะ กับ ยังไม่ดู นี่คือดูแล้วนี่คือยังไม่ดูและ teaser นะคะ ก็คือยังไม่ดูเพลงยื้อก็ยังไม่ฟัง วันนี้เราก็เลยรู้สึกเลยว่าอยากมาทำคลิป reaction จากคนที่ดูแล้วแล้วยังไม่ดูนะคะว่า มันจะเป็นอย่างไรจะร้องไห้เหมือนเดิมไหม เหมือนการที่เขาเล่าขานกันมาว่าดูแล้วร้องไห้ ดูแล้วอยากกลับไปหาแม่ กลับไปหา ปู่ย่าตายาย
แค่หลังจากออกจากโรงดูเสร็จปุ๊บ คิดถึง นอนตื่นมาลืมแล้ว
เดี๋ยวนะคะเรามาเริ่ม reaction กันเลยดีกว่า
เจ้าที่เจ้าทางปู่สังกะลายาสังกะลีเอ้ยวันนี้ผู้ขาสิมาเสียงท่ายโยนไข่ พ่อแตกตัวนั้น
ผมขอโยนเลยบ่ครับ
อ้าวแตกตัวนั้นอ้าวได้มองเขาแล้วบัดนี้
นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านแล้วนี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก ห้ามทุกคน
ใช่มันต้องอยู่อย่างนี้ เราจะดูแบบว่าไม่พูดกันนะคะทุกคนแล้วก็มาพูดตอนหลัง
หรือว่าผู้ประกาศแล้ว บอกว่าฟังกับทาง
ตัวเป็นน้องเหลี่ยมบ่ ผมหมอแจ็คไหม
แม่นๆครับเป็นพี่น้องกัน
จะเป็นทนาย
เสียหลังชัมโบ
แม่นปะล่ะจะเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกเดียวที่พ่อโตสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะครับ
หนาคือมันหน่อยมาซอยพอยศพ มันหยาดผีคือจะตาย
คนแบบถ้าคน ฟังอีสานไม่ออกอ่ะมันก็จะเหนื่อยอ่านซับอ่ะเหมือนดูหนังฝรั่ง
เป็นยังอยู่ดีๆคือว่าของสิครับ
กูมีวิธีเฮ็ด
รู้แบบพิธีกรรมต่างๆ
แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อ
ใช่
เกิดมัน
ขอเสนอนี่ก็น่าสนใจครับ
ตั้งใจดูอยู่
เป็นคุณวิทยานะ
กูบ่ไปบ่ได้บ่วะ
บ่ไปยังไงมึงตกลงกับพ่อกูไว้แล้วแม่
แม้ร่ำรวยเงินทอง กองเทียมเมฆ
เออ
มิอาจเสกไม่ให้ร่าง
ดีๆเด้อ
เฮียมึงอุ้ยเฮียเหมือนมาก
แต่บ่ซอยกูแม่บ่เพื่อน
ดอกไม้เขาดิ
ทุกคนเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะว่าต่อไมค์ มันตัดเสียงรบกวนแบบสุดยอด
ครับ
แล้วพองสิแม่กูมีหำ
คนรอบคอบกูบ่รู้กูจะตกใจที่มึงซับหรือว่ามึงมีคัตเตอร์ อันนี้ถามแบบโง่ๆเลยดิเขาจัดงานศพเลย
งานมีคนตายให้พากัน
อุ๊ยอันนี้น่ากลัวมาก
สุดท้ายแล้วล่ะ
เหมือนมากอีดอก
คือบ่บอกตอนเป็นๆเพราะ
เงามึงงูติว่าเขาสิตายยามใด
ความตายนี่
เอาเหรอไม่มีในเรื่องเหรอ
แค่ครั้งเดียวเองดิ แต่ความหักนี่มันขาเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ก็เท่าเทียงปะอันเนี้ย
จนกว่าเขาสิตายหมดเลยไอ้
ไม่เขา
ไว้เขา
ฟิลทางเข้าบ้านมึงน่ากลัวมาก
สนใจเป็นสัปเหร่อบ่ครับ
กูเอา
กูบ่แม่นพุทธ เขาคงสิเฮ็ดให้โตบ่ได้ดอก
บ่แม่นพุทธเด้ครับ
เหี้ยเสียหลัง
จะบอกว่าตอนไปดูอ่ะ50
เหี้ย
นาที3 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงครึ่ง ครึ่งนาทีอ่ะเป็นเศร้า <laughs> อีก3 ชั่วโมงอ่ะเป็นเซียนหลัง <laughs> ต้องดูจริงๆ ควรที่จะไปดู400 ล้าน
5 ล้านแล้วยัง
กำลังจะ 500ล้าน 450 ล้าน
500 แล้วปะ
วันละ50 กว่าล้านวันละ100 ล้าน
คนอีสานอยู่บนประเทศไทยมีกี่คนก่อน
ถูกแล้วนี่ไม่ใช่คนอีสานนี่ยังไปดูเลย
แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่คนอีสานที่ดูไงแม่ง
ทุกภาค
ใช่ทุกภาคเขาดูเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันเนี้ย เราจะมา reaction เพลงยื้อต่อเพราะว่าเนี่ยยังไม่ได้ฟัง
ไม่ฟัง
นี่ใช่ไหมเพลงยื้อ อันนี้ป้านี่เป็น MV ด้วยใช่ไหม เนี่ย ชัด ได้ค่ะป๊อปคอร์นเขายังให้กิน
ความตายนี่ มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ
นี่เขาสวยมากความสวย
แต่ความรักนี่
อุ๊ย
มันฆ่าเราไปเรื่อยๆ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 
ยังไม่ถึงอ๋อนึกว่า
อ๋อใช่ <laughs> กูยังไม่ได้ร้อง
จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
กูมึงฉันนี้กูกลัว ไอ้เหี้ยเหมือนเกินอ่ะเขาทำยังไงอ่ะ
มันคือศพที่อยู่ตั้งแต่ไทยบ้านไหนไง มันก็เลยแห้งเงี้ยเพราะว่าผีตายโหงเขาไม่เผาค่ะ
อืม อันนี้ใครอ่ะศพนี่คือของใคร
ใบข้าว
ศพใบข้าวอืม
คือในเสียงไทบ้านมันพูดได้นะเสียงไทบ้านเสียงไทบ้านแรกอะใบข้าวมันฆ่าตัวตายเอ้ย
เสียงไทยบ้านที่อะไรไทยบ้าน
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอน
ไม่พูดแล้ว
เราฟังเพลงก่อน
ที่เฮาทั้งสองยังอยู่
สั่งว่าห้ามหันหลัง
ห้ามหันกลับมาเปล่าห้ามหันหลังเหี้ยอะไรล่ะ
แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายห
ห้ามหันหลังไปมอง ไม่ไปเลย
อีดอกแล้วเขาเล่นดีมากคนเนี้ย
รือ บ่ เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิต
จากใจคนที่ไม่เคยดูไทยบ้านทุกภาคนะคะ
เหมือนกัน
ความหวังตั้งโต
เพิ่งจะมาดูเพราะว่าไปดูเรื่องนี้มาเนี่ยแหละ
เมื่อยหรือว่ายามท้อ
อันนี้ป้าน้ำตา
ก็ยังมี
อันนี้ถอด
เจ้า
การถอดจิต อันนี้เขาว่ามันจม มันพยายามจะถอดจิตไปหาคนตาย
อืม
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา
เขาบอกว่าห้ามหันหลังกลับพี่
เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้
มาดึงเพื่อนไปเร็ว
ว่ากำลัง สิลาไก
มากูจะ
แรง
ล
กู
เหมือนแรงใจถอด
จริงกูจะตั้งใจดูแล
ใจ
กูจะได้ร้องไห้
สิขาด
เพลงร้องเพลงเพราะมาก
ความ เยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้า
ทุย แบบนี้ก็สวยนะเต้ ที่ iPhone
ไว้
13ปะหรือ12แล้วกูไปโฟกัสอะไรแค่ iPhone
สุดท้ายก็ยื้
อันนี้ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
อ บ่ได
คือจากไปบ่บอกบ่กล่าวข้อยแท้
เอ้า
้
พ่อเป็นอะไร
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่
มึง spoil คนดูแล้วเนี่ย
มีความสุขกับปัจจุบัน
เขาคงดูกันหมดแล้วล่ะเนาะ
มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก
กูเนี่ยยังไม่ดู
มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ
กูไม่ชอบแบบเนี้ยกูจะร้อง เนี่ยแบบนี้กูร้องเลย
กูร้อง
ครอบครัวนี่กูจะร้อง
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา
อีดอกแบบนี้กูร้องนะเนี่ยกูจะร้องละกูเศร้า กูเซนซิทีฟกับครอบครัว
เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจ
อีดอกเห็นมาหมดแล้วไง
สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์
กูจะร้องไห้กูร้องแล้วค่ะ กูไม่ชอบแบบนี้อุ้ยยี่พ่อบักโซ
แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ
พ่อบักโซ อุ้ยแรงอ่ะ
เจ้าไว้
เฮียกูยิ่ง sensitive กับอะไรแบบนี้
ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป
อีสัตว์กูไม่ชอบแบบนี้ กูจะร้อง
โดยบ่มี
อีโส
เจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้า
อีดอก
ไว
คิดสภาพ้ คิดสภาพแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สุดท้ายก็ยื้อ
อันนี้เป็นการแบบโซเชียลอะ
เออนั่นแหละ
คือถ้าเลือกกันอะเส้นมันหยุดอยู่เว้ย
บ่ได้
แต่อันนี้คือเลือกที่แปลว่ากูไม่สามารถเจอได้ที่ไหนแล้วต่อให้เขา
ใช่
คือเกลียดกูก็ได้แต่อยู่บนโลกให้กูเห็นหน่อยแต่นี่คือไม่อยู่แล้วไง
ใช่อันนี้แบบตุยไงเหี้ย
กูร้องไห้แบบฉากเนี้ย มันเริ่มจาก แฟนก่อนแล้วก็ไปครอบครัวต่อแล้วในโรงกูร้องยาวเลย
อืม
แล้วไปดูตี 2ตาตูบออกมาแบบนี้
เหี้ย
ว่าเพลงเมื่อกี้มันชื่อเพลงยื้อใช่ปะคือเพลงยื้ออะ ความหมายในเพลงอะมันอารมณ์ประมาณว่า ถ้าภาพรวมใช่ปะเกี่ยวกับครอบครัวก็คือคนที่เขาตายไปแล้วอะ
อืม
ยื้อเอาไว้แค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตาย
อืม
ความรักเหมือนกันคนที่ยื้อเอาไว้ทั้งที่เขาไม่ได้รักคือคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดในความสัมพันธ์
อืม อืม
เออ
ก็ feel ไง
ก็เลยร้องไห้เลย
กูไปเห็นคลิปใน TikTok ที่ว่าอะไรนะ ยายหรือแม่เขาอะที่ป่วยติดเตียงอะ แล้วเขาอาบน้ำยกมาอาบน้ำให้อะ
ที่อาบในห้องน้ำ
ใช่แล้วเขาน่าจะใส่เพลงยื้อเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
แล้วก็นี่ไง
ใช่แล้วเขาเสียแล้วกูแบบมันจะมีฉากเคาะโลงเอาข้าวไปวางกูแบบอ๋อ
เขาถึงบอกว่า
เหี้ยไม่ได้
ให้รีบทำตอนที่ยังอยู่ไม่ใช่ว่าทำตอนที่ไม่อยู่แล้ว อย่างเช่นกินข้าวอย่างเงี้ยคนถึงอยากกลับไปกินข้าวที่บ้านกับพ่อกับแม่ไง
ดูจบปุ๊บอยากกลับไปแดกเลย
แทนที่จะกินข้าวต่อหน้ากันไม่ใช่แบบเคาะโลงกินข้าวนะอย่างเงี้ยไงคนก็เลยอยากกลับบ้านกัน มันเห็นจะแบบ รู้ตัวแบบได้ผ่านงานศพมาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคนของญาติตัวเองที่ไม่ใช่แบบแค่ไปร่วมงานของคนอื่นอะ
อืม
แม่งจะแบบโคตรแบบโคตรเข้าใจแล้วจี้แบบถูกแบบถูกมากๆอะโคตรดีความจริงแล้วอะ มันมีอีกเพลงหนึ่ง
เลยเด้
คือเพลง ลาคำเอ๋ย ของเรื่องนี้แหละแต่ว่ามันจะมีโซโล่กีตาร์มันจะเป็นโซโล่กีตาร์เพลงแบบ งานศพอะเป็นธรณีกรรแสงที่แบบงานศพก่อนที่จะขึ้นเผาของพวกภาคอีสานอะ
อ๋อ
แค่เพลงนั้นเนี่ย ถึงเป็นแค่แรงงานมันก็ร้อง
จริง
ซึ่งไม่ได้มีใครตายแต่ว่า
ใช่แต่ลอง
มาทำงานแต่บ้านที่โดนเจ้านายด่า
ใช่
แต่ว่าต้องอดทนเพื่อครอบครัวมันร้อง
ใช่ค่ะก็มันเศร้า
เศร้าชั่ว
ก็มันเศร้า
มึงต้องฮึดสู้ไม่ใช่เศร้าเขาทำให้มึงฮึด โอ้ตาย
กูร้องไห้ค่ะจะมาเศร้าอะไรหนูตลก เอ้ย
สวัสดี
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ขอลาไปก่อน
อุ้ยอย่าเพิ่งลาหน้ามากูยังแตก
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีพร้อมกัน1 2 3สวัสดีค่ะ